จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นจุด เช็คอินถ่ายรูปนะคะ เปรตนะคะ เป็นรูปปั้นเปรตแสดงเปรตลักษณะต่างๆนะคะ เปรตก็คือ ผู้ที่เมื่อตอนเป็นมนุษย์นะคะ ก็ทำบาปทำกรรมนะคะ อย่างเช่น เปรตที่ชอบข่มเหงรังแกผู้อื่นนะคะ เปรตที่ ชอบโกงกินนะคะ ตายไปก็ลิ้นจะยาว เปรตที่ชอบลักขโมย ตายไปมือก็จะใหญ่ ตาโปนนะคะ เปรตที่ชอบใส่ร้ายป้ายสี ตายไปลิ้นก็จะใหญ่ค่ะ แสดงรูปปั้น อื่นๆอีกนะคะ